สวัสดีครับพี่น้องสุขุทุกคนพ้อกับผมครับป๋าเขิ่งเซิ้งแซบอีกแล้วครับ มื้อนี้ ผมสิ มาปลูกกล้าไอ้สมุนไพรไทย หางกระรอก สมุนไพรพื้นบ้าน ไทยหางกระรอกนะครับนี่ น้องมันให้มามันมาหางกระรอกมันว่า ผมไม่ได้สั่งจากไสดอกครับคือน้องมันให้มา ก็เลยเสียมาลอง ปลูกใส่กระถางเตรียมกระถางมาแล้วครับ เอากระถางสิบถัง กับขี้ฝุ่นนี่ขี้ปุ๋ยมันผมก็สิมา เอ่อ เอาเม็ดมันลงเมล็ดพันธุ์มันลงเนาะครับเนาะอันนี้คือหญ้าแห้ง เบิ่งว่าผมสิเฮ็ดมันสิเกิดบ่ สมุนไพรไทยหางกระรอกมันว่า <laughs> มันสิเกิดให้ผมบ่ <laughs> ตั้งกล้องมึงก่อนครับ ลองมึง เสียมลองมึงอันทางยังไงก่อนเนาะครับโกยโกยโกยมันจักหน่อยก่อน โกยมันขึ้นจักหน่อย อันนี้คือวิธีการ โกยมันขึ้นจักหน่อยอ่า ปุ๋ยนี่ก็คือขี้หมูแหละครับขี้หมูขี้ไก่ ผมเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้นี่แหละ โกยโปยมันก่อน แล้วก็มา เกะเอาสมุนไพรนะครับ เกะเอาเมล็ดมัน แกะยากแท้ ใส่ละมีด รุ่นหายไปจ่อย เอามันเกิดอยู่นี่แหละ หางกระรอกนี่ครับนี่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  เมล็ดมัน เอาห้วยลงจาก ทางนี่จักสามเมตรสี่เมตรเนาะครับ พอแล้ว ของปลูกไว้ เอา หญ้า ซุปน้ำ หญ้าแห้งครับ ปลูกมันไว้ก่อน อันนี้ขั้นตอน การทำนะครับ ปลูกมันอย่างสี่แหละ ง่ายๆ ลองมึงครับน้องมันไหนมา หางกระโหลกมันว่ะ กาก่อนครับเอามากา ปุ๋ยห้อย ฝุ่นห้อยจังหน่อย ใส่หลายใส่พอกให้มัน อันนี้คือสูตรผมเองนะครับบ่ได้สูตรจากไผ <laughs> ผมลองมึงซื้อ <laughs> ไหนๆกันไหนๆแหละครับ ไหนๆเขาก็เปิด เซรีแล้ว ปลดล็อกมันแล้ว เราเอามาปลูกมึงมัน ห้อยลงไป จุกลงไปนี่อ๋อถมไป จุกหูก่อนครับ อืม อ๋อ มันมีหลายอยู่ หลุมละเม็ดสองเม็ด มันจะบ่ครบกัน หลายๆหลุม โอเคครับ โปะไว้ หญ้าแห้งนี่แหละครับซุปน้ำเออ ฟีดไป บ่มีเพื่อนก็ใส่งานนะครับหญ้าผมตัดมาให้หมูนี่แหละ <laughs> มันแห้งแล้ว คือบัวบัน นี่แหละครับ พอใส่อันนี้แล้วเขาก็มาเจาะหู เจาะหูไว้สักสามสี่หู ค่อยเอาเมล็ดพันธุ์มันหยอด อันนี้คือสูตรผมเองเด้อ บ่ได้เอาสูตรมาจากไผ นี่ครับ นี่คือเมล็ดพันธุ์มัน ให้ก็มาหยอด หูละเม็ดสองเม็ด เอา นี่นะครับ หูนี่ก็สามเม็ด หูนี่ก็สองเม็ดเอาทั้งมัน มันเกิดให้แต่มันเกิดครับเกิดแล้วค่อยขยับขยายเอา ถมไว้ครับนี่เขาก็ถมไว้ถมไว้ ถมไว้ถมไว้ มันเขาก็เอา ฟาง อยู่ในที่นี้ก็คือหญ้าผมเอาหญ้า ผมเอามาเลี้ยงงัวเลี้ยงหมูผม เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่แหละ เอาสูบน้ำ สูบน้ำถึงมาก ปิดไว้ นี่ครับหญ้าก็มาสูบน้ำ สูบน้ำแล้วก็มาโปกโปกไว้ ให้มัน เอาน้ำหดๆเนี่ยครับ เห็นให้มัน ชุ่มชื่น ผมก็บ่ฮู้หรอกว่าผมสูตรผมเอง <laughs> พุ่นอีกสองสามถังเดี๋ยวผมไปเฮ็ดต่อครับ อันนี้เอา ทดสอบให้เบิ่งกัน อันนี้เอาน้ำหดๆปมคมมันไว้ น้ำพรมพรม เขาก็มาพรมน้ำสู่มือเนาะครับเนาะเขามาเบิ่ง อ่า มันสิ จักมือมันสิป่งหน่อเนาะครับ ป่งหน่อเสียบออกมาเขายังคอยเอา ปุ๋ยเอาหยังมา ใส่ให้มัน นี่แหละครับสมุนไพรไทย สมุนไพรพื้นบ้านไทยมันว่า นี่ครับบอนเมือดเดี๋ยวผมจะเหลืออยู่ในถุงเนี่ย เสียไปลงถังหน่อยซุ่มนั่น อีก สักสามสี่มือแล้วครับเนาะมาซ่อมมึงว่ามันสิ อ่าป่งขึ้นบ่ ขอบคุณหลายๆครับที่ ติดตามจน จบคลิป ก็อย่าลืมกด ติดตามกดแชร์กดไลค์เด้อครับป๋าเขิ่งเซิ้งแซบครับสำหรับมื้อนี้ แค่นี้เนาะครับเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ